เอาเดี๋ยวๆก่อนลูกเดี๋ยวๆก่อนไปเลยลูกอ่ะ
ตรงไหนคะ ไม่ถ่ายกับต้นนี้เหรอ
กล้องโน้นภาพนิ่งกล้องนี้ภาพเคลื่อนไหว
โอ้มีหน้าทำไมมืด
อ๋อสี่ไปนู่นแล้ว
บักฟอบ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาไว้ทำชุดไทยแลนด์
อู้ทำไมไม่เห็นหนาวเลย
เอ้ย ไม่หนาว
ถอดถอดเสื้อนอกเดี๋ยวหนาว
ฮะ โอเค go to the bus four come on
ไอ้ยะ
เนี่ย
โอเคใช่ไหมคะ
ถูกไหมถูกไหม
แต่ว่าตังค์ไม่พอ
ไกด์บอกว่าทำพาสปอร์ตหายก็ให้อยู่ต่อเลยนะ
แต่ต้องเสียตังค์เพิ่มมาสิไม่เป็นไรหรอก กลับดีกว่าเราก็คิดถึงเมืองไทยอยู่นะ ก็คิดถึงแฟนคลับอยู่ที่ไทย
แอะ
อ่าทุกคนวันนี้ต้องมารอรับพวกเราอย่างแน่นอน
อะไรพ่อบ่นอะไร พ่อเสียงดังนะ
พูดภาษาอังกฤษกัน
พูดภาษาอังกฤษกัน
มา
น้ำน่ะปรับยังไงก็ไม่อุ่นสักทีเลย เอาหลบรถ ไปทางเย็นก็ร้อนไปทางร้อนก็ร้อน
เออเราเรา